คลิปต่อไปนะครับเราจะมาบอกต่อเรื่องนะครับ สิ่งที่ไม่สมควร ทำในการขับขี่นะครับ สาเหตุที่ทำให้คลัตช์หมดเร็วกว่าปกติ และเบรกหมดเร็วกว่าปกติที่บอกว่าไม่สมควรทำในการขับขี่นะคลัตช์จะหมดเร็วเพราะอะไรนะครับเพราะว่า 1 การปรับตั้งระยะของเรานั่นเองก็คือที่ผมค้างไว้คลิปที่แล้วนะครับก็คือระบบคลัตช์ผมไม่ได้บอกหมดนะฮะก็คือคลัตช์ต้องมีระยะฟรีนะครับ 2-3 มิลหรือประมาณเหรียญ5นะครับที่แหย่เข้าไปแล้วก่อนที่มันจะตึงนะครับก็คือทำไมคลัตช์ถึงห้อยแก๊กแก๊กไม่เป็นไรครับคลัตช์ห้อยไม่เป็นไรนะก็คือแต่ถ้าคลัตช์พังเสียเยอะกว่านั้นนะครับ สองนะครับ ใช้รอบสูงนะครับแล้วค่อยๆออกตัว ก็คือการเลียคลัตช์นั่นเองนะฮะโอ้ยกลัวไม่ทันเพื่อนออกตัวล้อฟรีนะฮะ อย่าไปทำนะครับอย่าหาทำเด้อนะครับ มันเป็นการสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ต่อมานะครับใช้นิ้ว นะครับนิ้วเราเนี่ย ไปเผลอไปเกี่ยวก้านคลัตช์ไว้นะครับก็คือทำให้คลัตช์ทำงานอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเป็นของคาวาของเราเนี่ยนะตั้งแต่นินจา300 ขึ้นมานะครับเราจะเป็น slipper clutch ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราใช้สปริงแค่3ตัวนะครับในการใช้งานนะครับเพราะว่า จะทำให้คลัตช์เบานิ่มมือขึ้นนะครับ ยิ่งเป็นตัว400นะครับ400 ซีซีขึ้นมาพวกนินจา400พวก900นี่ครับพวก900ตัวใหม่ๆขึ้นมานะครับมันจะเป็น slipper clutch ทั้งหมดแล้วนะครับเราจะไม่ได้ใช้แรงกดจากสปริงนะครับ ก็คือจะใช้ชามคลัตช์เนี่ยแหละครับระบบ slipper clutch แต่ทางเราก็ บอกทุกครั้งนะครับในการ ก่อนใช้งานรถนะครับของลูกค้าก่อนปล่อยด้วยนะ อาจจะทำให้คลัตช์ทำงานตลอดนะครับโดยไม่ตั้งใจนั่นแหละครับก็คือมือเราไปเผลอเกี่ยวไว้นะครับ เบรกก็เหมือนกันนะครับ เท้ามือเราอาจจะไปแตะเผลอไปแตะที่แป้นเบรกนะก็ทำให้เบรกสึกไวนะครับถ้าเบรกหมดไว จานก็พังไปด้วยนะครับถ้าเกิดความร้อนบ่อยๆแล้วบางทีเศษหินเศษทรายนะครับไปติดอยู่ที่ผ้าเบรกนะครับแล้วมันจะกิน จานดิสเบรกของเราเป็นร่องนะครับ ต่อมาเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่อีกเหมือนเดิมเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ ไอตัวที่เป็นร่องนะครับจากจานดิสเบรกมามันก็จะมากินที่เนื้อผ้าเบรกเรามันจะทำให้สึกหรอพังไปพร้อมๆกันอีกนะฮะ อย่างนั้นก็ต้อง ขยับเท้าออกมานะครับ ขยับเท้าออกมานะครับอย่าให้ไปเหยียบที่แป้นเบรกนะครับหรือมือเราอย่าพยายามเอาไปเกี่ยวไว้ที่ก้านเบรกนะครับเพราะมันจะทำงานอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าระบบเบรกทุกวันนี้มันก็ต้องเป็นระบบเบรก ที่เป็นน้ำมันทั้งหมดก็คือระบบไฮดรอลิกนั่นแหละครับก็คือเราแตะนิดเดียวไฮดรอลิกก็ทำงานเนี้ย ชุดปั๊มชุดอะไรทำงานหมดก็คือผ้าเบรกก็ต้องทำงานตามโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ก็หมดเพียงแค่นี้นะครับ